ว่ามันเป็นจังหวะมากกว่าค่ะพอดีเอ่ออย่างเรื่องที่ตูนถ่ายกับช่องเดิมก็คือจริงๆถ่ายปิดกล้องไปนานแล้วแต่ว่าเพิ่งได้ฤกษ์มา on ใกล้กันแต่จริงๆก็คือหมดสัญญาสักพักหนึ่งแล้วค่ะก็โชคดีมีมีโปรเจกต์ของพี่นกพอดีซึ่งก็แบบเหมือนแบบว่าคือตูนก็เล่นบูมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวนะครับผมของนางเอกสาวตูนพิมพ์ปวีณ์นะครับเป็นกระแสที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็พูดถึงกันว่าหลังจากที่เธอหมดสัญญาแล้วก็ไป fitting กับละครทางช่องสามมีกระแสมากมายค่อนข้างเยอะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะตกใจเพราะว่าละครเรื่องวิมานมนตราเนี่ยกำลัง on air อยู่นั่นเองนะครับมีคนบอกว่าตูนเนี่ยเงียบหายจากผลงานเนี่ยไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วและละครเนี่ยเพิ่ง on air อยู่ดีเนี่ยก็มีภาพ fitting ละครเรื่องเกมล่าทรชนของทางช่องสามเนี่ยโผล่ออกมานะครับมีกระแสว่าเธอเนี่ยเป็นอิสระวันนี้ผมมีข่าวนะครับผมเป็นการพูดอธิบายทั้งหมดทั้งมวลที่เราเนี่ยสงสัยกันว่ามันจริงหรือไม่จริงจริงๆหลายๆคนเนี่ยพูดกันไปเองเยอะมากเลยนะวันนี้มีข่าวนะครับผมชี้แจงจากปากของเธอเองดูแล้วเนี่ยตูนก็บอกว่าหมดสัญญาตั้งแต่ธันวาคมแล้วแล้วเธอเนี่ยก็ไม่ได้ต่อสัญญานะครับซึ่งจบกันด้วยดี happy เจ้าตัวเนี่ยอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูนะครับอ่านข้อความกันสักนิดนึงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาคลิปสั้นๆนะครับผมมาให้ทุกคนดูเกี่ยวกับที่ตูนเนี่ยได้พูดไว้นะครับเครดิตข่าวนะครับผมจากทางช่อง YouTube เรื่องเล่าเช้านี้ บี อี ซี Tero นะครับตูนพิมพ์ปวีแจงหลังโผล่ fitting ละครเกมล่าทรชนกับช่องสามทั้งที่ยังมีละคร on air กับอีกช่องเจ้าตัวเผยหมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดตั้งแต่เดือนธันวาคมแต่ละครเพิ่งมีคิวออกอากาศไปกันที่เรื่องนักแสดงน้องใหม่ของทางช่องสามตูนพิมพ์ปวีฟังจะชัดนะครับผมว่าน้องใหม่ของทางช่องสามแน่นอนว่าตูนไม่ได้อิสระนะครับแต่เซ็นสัญญากับทางช่องสามที่ล่าสุดก็มีประเด็นให้พูดถึงหลังจากเจ้าตัวร่วม fitting ละครเกมล่าทรชนกับทางช่องสามประกบหมากปริญและแต้วณฐพรแต่ปรากฏว่าทำเอาหลายๆคนตกใจเพราะเจ้าตัวกำลังมีละครที่กำลัง on air อยู่อีกช่องซึ่งกำลังออกอากาศอยู่ในตอนนี้เลยวันก่อนตูนมาสวัสดีปีใหม่ทีมงานข่าวช่องสามพร้อมกับเค้กณัฐวัฒน์เจ้าตัวก็ชี้แจงเรื่องนี้ให้ฟังว่าเธอได้หมดสัญญากับทางอดีตต้นสังกัดตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วแต่ละครเพิ่งมีคิวออกอากาศในปีนี้ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่เธอเพิ่งย้ายมาอยู่กับทางช่องสามและกำลังจะมีละครเรื่องแรกกับทางช่องสามพอดีก็เลยอาจจะทำให้หลายคนตกใจทำไมถึงได้โผล่ทั้งสองช่องส่วนที่ถูกมองว่าไม่ได้เป็นนางเอกเหมือนตอนที่อยู่กับทางสังกัดเก่าตูนก็บอกว่าตัวเองไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเล่นเป็นนางเอกแต่แค่อยากมีประสบการณ์ทำงานใหม่ๆพร้อมยืนยันว่าจบกันด้วยดีกับต้นสังกัดเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอ่ะไปดูคลิปสั้นๆก่อนละกันเดี๋ยวผมจะมาสรุปข่าวอีกทีนึงนะครับไปดูกันครับ
ก็ก็รู้สึกแบบเหมือน ตูนได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองให้ได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นค่ะในปีใหม่ด้วยถ้าถามความรู้สึกตูนคือตูนก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออเป็นการแบบเหมือนเราอยู่ช่องนั้นเป็นนางเอกแล้วอยู่ช่องนี้คือตูนมีความรู้สึกว่าถ้ามันเป็นบทบาทที่ดีกับละครที่ดีเนี่ยตูนว่าเราอยู่ในโปรเจกต์ไหนเราก็ happy ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นข้อความจากปากของตูนพิมพ์ปวีเองนะครับ ตูนเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเห็นว่าตูนเนี่ยไปขึ้นคอนเสิร์ตของทางช่องเจ็ดอยู่ก็คือเธอเนี่ยทำงานกับทางช่องเนี่ยจนสิ้นสุดสัญญากันเลยทีเดียวนะครับ และละครเรื่องวิมานมนตราเนี่ยเพิ่งมีคิวที่จะมาออกอากาศในช่วงนี้นั่นเอง เธอเนี่ยได้ไปร่วมงานกับทางช่องสามก็เลยได้โปรเจกต์ใหม่เป็นละครเรื่องเกมล่าทรชนมาพอดี ส่วนเรื่องที่บอกว่าเออเป็นนางเอกแล้วไปอยู่ช่องนั้นน่ะไม่ได้เป็นนางเอกไปเป็นนางรองไปเป็นตัวรองอะไรอย่างนี้นะครับ ตูนก็บอกว่าไม่ได้ซีเรียสที่จะต้องเล่นเป็นนางเอกขอแค่แบบอยากมีประสบการณ์ทำงานใหม่ๆ พร้อมกับบอกว่าจบกับทางต้นสังกัดเดิมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จบกันด้วยดีเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อความเผยครั้งแรกเลยของตูนพิมพ์ปวีหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอออยู่ช่องเจ็ดเนี่ยเป็นนางเอกหลายๆเรื่องช่องก็ดันนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตูนเนี่ยก็อายุมากแล้ว มีคนพูดเยอะเหมือนกันว่าตูนเนี่ยอายุมากแล้วตูนเนี่ยอายุราวๆสามสิบแล้วซึ่งก็เหมือนกับพี่นิววงศกรก็เหมือนกรีนอัษฎาพรอ่ะที่ทั้งคู่ยังมีละครเล่นเป็นพระเอกนางเอกอยู่เลย แต่สุดท้ายแล้วเมื่อพออายุมากๆขึ้นเนี่ยความคิดเราก็จะเปลี่ยนไป เราอาจจะไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องเล่นเป็นพระเอกนางเอก คือมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าปรับเปลี่ยนในความคิดของคนที่โตขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมาเยอะเห็นมุมมองในการทำงานเนี่ยมาค่อนข้างเยอะก็อาจจะอยากเบนเข็มชีวิตของตัวเองไปในทิศทางที่เขาคิดว่าโอเคแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการเคารพการตัดสินใจของนักแสดงนะถ้าคิดถึงใจเขาใจเรานะครับถ้าเราเนี่ยเป็นนักแสดงเราจะเป็นยังไงนะครับผมก็มีหลายๆคนที่ถกเถียงกันเข้ามาว่าแบบเออนู่นนี่นั่นนะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงเกี่ยวกับการออกความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่ตูนเนี่ยไม่ต่อสัญญากับทางช่องนะก็เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกๆคนด้วยละกันรอละครเรื่องใหม่ของตูนนะครับก็คือเกมล่าทรชนเรื่องนี้ผมอยากดูมากๆเลยนะครับอันนี้ก็มาเผยชัดเจนแล้วนะครับผมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นอย่างไรเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับพวกคุณจะได้ไม่ต้องไปคิดกันเองอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ